ครับหลายๆคนนะครับบอกว่าทีวีของ Panasonic นะครับเยี่ยมยอดมากๆในส่วนของคุณภาพนะครับแต่จะมีใครทราบครับว่าการบริการหลังการขายของ Panasonic ก็เยี่ยมยอดไม่แพ้กันนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณสุรชัยชัยชนะกุลมงคลซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการนะครับฝ่ายวิศวกรรมและการบริการของบริษัท Panasonic Seal Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับจะมาพูดคุยให้เราฟังครับว่าการบริการหลังการขายของ Panasonic เนี่ยเยี่ยมยอดขนาดไหนเดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับไปคุยกับท่านเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณสุรชัยครับพอดีว่าผมเนี่ยได้ยินชื่อเสียงนะครับของการบริการหลังการขายของ Panasonic มานานรวมไปถึงลูกค้าหลายๆคนนะครับที่เข้ามาใช้บริการก็บอกว่าประทับใจไม่ทราบว่าพอจะเล่ารายละเอียดให้เราฟังได้ไหมครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ครับสำหรับบริการหลังการขายของสินค้าพานาโซนิคหมวดภาพนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นพลาสมาหรือ LCD ของเรานะครับ
อืมครับ
ซึ่งบริษัทเรารับผิดชอบอยู่นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยครับเราขอกราบเรียนว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านบริการหลังการขายมาอย่างยาวนานมากกว่า
อืม ครับ
30 ปี
อืมโอ้
ซึ่งในสั่ง 30 ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการสั่งสมประสบการณ์นะครับ
อืม
การเรียนรู้ต่างๆเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดนะครับ
อืมครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นพนักงานที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีการผ่านการอบรมในเรื่องของ service mind
อ๋อครับ
รวมถึงช่างเราก็จะมีการอบรมทางด้านเทคนิคการซ่อมเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วเช่นเดียวกันนะครับคงไม่ใช่ที่สำนักงานอย่างเดียวนะครับเราก็จะมีเครือข่ายงานบริการของเราซึ่งครอบคลุมทั่วประเทศไทยปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดอยู่117แห่งทั่วประเทศไทยซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ครับผม
อืม ครับ อืม โอ้โฮ โอ้โฮ อืม ในความหมายคือไม่ว่าผมจะอยู่เหนือสุดของประเทศอยากจะอยู่สักเชียงรายอย่างเงี้ยนะครับหรือไปอยู่ใต้สุดอยู่ในเกาะภูเก็ตอย่างเงี้ยผมก็สามารถที่จะเข้ารับบริการ Panasonic ได้ทุกที่เลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
117 แห่งของเราปัจจุบันนี้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าเมื่อลูกค้ามีความต้องการใช้บริการเราไม่ว่าจะอยู่ในประกันหรือนอกประกันก็สามารถติดต่อเราเราก็สามารถที่จะเซิร์ฟความต้องการลูกค้าได้ทันท่วงทีครับผม
อืม อืม ครับ โอ้โฮเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องผมเกิดเสียเนี่ยเอ๊ะแล้วผมต้องไปติดต่อใครหรือว่าจะทราบได้ไงครับว่าศูนย์บริการเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตอนนี้ง่ายมากครับเรามี 2ช่องทางนะครับที่จะตอบสนองความต้องการลูกค้านะครับอันดับแรกเลยที่ใช้กันบ่อยๆนะคือเบอร์ฮอตไลน์ของเรานะครับสำหรับเบอร์ฮอตไลน์ของเราคือ
อืม ครับ ครับ อืม
02-729-9000 นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์
อืม
One Number Call Center ซึ่งต้องขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ ทางด้านบริการครอบคลุม2บริษัทคือบริษัท Panasonic Fuel Cell
ครับ
ซึ่งรับผิดชอบหมวดภาพและเสียง
อืมครับ
กับอีกบริษัทหนึ่งบริษัท Panasonic AP ประเทศไทย ซึ่งรับผิดชอบหมวดสินค้าในครัวเรือนนะครับ
โอ้มีทั้งสองบริษัทครับ
ดังนั้นเมื่อ ลูกค้าต้องการใช้บริการสินค้าหมวดภาพของเรานะครับก็ให้กด1นะครับแต่ถ้าเกิดืกด2จะไปที่หมวดสินค้าในครัวเรือน
อืมครับ อ ม
อย่าลืมนะครับกด1นะครับก็จะมาอยู่ที่หมวดสินค้าภาพและเสียง
อืม
เราก็จะมีสาวเสียงหวานๆในการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันท่วงที
ครับ โอ้โฮอันนี้ถูกใจเลยนะครับครับ
อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับสำหรับเว็บไซต์เราสามารถเช็คข้อมูลทางด้านบริการของเราได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็คือ www.panasonic.co.th นะครับซึ่งจะสามารถ
อ๋อเข้าไปดูในเว็บไซต์
ให้บริการกับลูกค้าได้ครับผม
โอ้โฮเรียกได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ call center แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับเรียกว่าได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุรชัยมากๆจริงๆนะครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ครับ ครับหลังจากที่ได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นความสุขที่มากกว่านอกจากผลิตภัณฑ์ทีวี Panasonic VIERA นะครับที่ได้คุณภาพแล้วนะครับในส่วนของ Panasonic Service เองนะครับก็ยังมีความมั่นใจที่สามารถที่จะรองรับผู้บริโภคหรือลูกค้าทุกคนที่เข้ามาได้อย่างแน่นอนครับ